โอ้โหสวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้มีพัสดุกล่องใหญ่มา แกะดูกันครับ มาแกะดูกันว่ามันคืออะไรนะ แกะดูกันนะ แล้วเปิด นี่ กล่องติดมอเตอร์ไซค์ครับ โอเค อันนี้ น่าจะเป็นซับข้างในนะ โอเคครับสวยอยู่สวยอยู่ นี่ฮะ กล่อง เป็น ปี๊บ ติดมอเตอร์ไซค์ มีเหล็ก เป็นเหล็กยึดนะครับ แล้วก็มีกุญแจ สองดอก กุญแจสองดอก นะฮะ เอาไว้ยึด เป็นพลาสติกนะ มาประกอบกันครับอย่างแรกเรามีซับใหม่ครับซับใหม่ก็คือ ประกอบที่ถือก่อน ที่ถือนะสองข้าง ที่ถือตรงนี้ นะครับอันดับแรกนะครับเราจะถอดที่จับ อันเดิมออกนะครับ นี่ฮะ ถอดออกมาแล้วครับ นี่ก็จะเป็นฐานยึดครับ มีน็อต4ตัวยึด ก็ประมาณนี้นะครับ ข้างบนเป็นพลาสติกแล้วก็มีอีกชั้นเป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้ ตัวล็อกนะครับ ตัวล็อก เกี่ยวกับเหล็กข้างหน้านี่ฮะดันเข้าไป ตอนนี้ก็ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้เป็นกล่อง45ลิตรนะครับ กล่อง45ลิตรมีตัวล็อกเป็นเหล็กนะ ดันขึ้นครับ ดันขึ้น ดันขึ้นให้สลักขึ้นครับ ล็อกกึก โอเค เปิดมาข้างใน มีซับแถมให้ครับ ข้างบนแล้วก็ข้างล่าง มีหูหิ้ว ติดตั้งหูหิ้ว ไอตัวนี้นะครับ เป็นพลาสติก มันมี2ชิ้นอะพลาสติกกับเหล็ก ตัวรองครับตัวฐาน ผมได้มาราคา 1,170 บาท มันก็อยู่ราคาราวๆนี้นะครับ กล่อง 45 ลิตร กล่องยี่ห้อนี้นะ เป็นพลาสติก ABS ความหนาของมันเนี่ยผมคิดว่า ขอบหนานะครับ เนี่ยขอบของมันอะ หนาเหมือนนี้เลยไอประมาณ มันเหมือน ถังนะครับ ถังสีอะ เหมือนเนี่ย อันนี้ก็ได้เนี่ย เหมือนไอ้นี้น่าจะบางไปนิดหนาเหมือนถังสี ประมาณถังสีอะครับ กันน้ำได้นะ มียางกันน้ำ โอเค